Very good. Thank you.
Thailand.
สวัสดีครับ
เดี๋ยวไปถ่ายด้วยกันไปไปถ่ายกัน
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อยู่ด้วยกันเลยนะคะ
ไปถึงพวกเราทางสิงคโปร์นะคะ ก็เราขอมอบถ้วยนี้ให้เป็นของขวัญของคนไทยในวันปีใหม่ สองห้าหกห้า นะคะ แล้วก็ step ต่อไปแป้งเชื่อว่าช้างศึกชุดนี้ทั้งรุ่นนี้และชุดต่อๆไปนะคะ คงจะก้าวเดินต่อไปนะคะ แล้วก็ตั้งใจพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ ขอขอบคุณนะคะจากใจนะคะ ขอบคุณนะคะมาโน่นะคะ ขอบคุณนะคะ น้องทุกคนนะคะ นักเตะ สามสิบ คนนะคะนำโดยชนาธิปนะคะ ขอให้ชนาธิปพูดอะไรนิดนึงนะคะ ก็ตามฟอร์มชนาธิปก็ต้องพูดนิดนึงค่ะ
ก็สวัสดีแฟนๆชาวไทยที่มาต้อนรับครับ แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนนะครับ ก็ขอบคุณมาดามแป้งนะครับ ที่มาเป็นผู้จัดการ แล้วก็โค้ชมาโน่สตาฟแล้วก็นักฟุตบอลทุกคนนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดในทีมนี้ถ้าขาดพี่หมอทีมพี่หมอกล้อง พี่ทอม พี่โน้ต พี่แซง พี่ลบนะครับ ซึ่งพวกเขาเสียสละมาก ส่วนพวกผมเองมีหน้าที่ซ้อมอย่างเดียวค่อนข้างที่จะสบายกับก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับ พวกเรา เอาสิ่งสำคัญเป็นของขวัญวันปีใหม่มาให้กับทุกคนครับ แล้วก็ยังมีอีกสี่ท่าน อีกสี่คนที่เสียสละ ไม่ว่าจะเป็นพี่ตอง ทอม เอเลียส พี่บอย ทุกคนมาเสียสละ ก็หวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไป พวกเราจะไม่หยุดพัฒนาครับ เราไม่ได้มาจะเก่งแค่อาเซียนอย่างเดียว พวกเราอยากเก่งที่ไปสู้กับเอเชียให้ได้ครับขอบคุณครับ
Did our best. We said from the beginning that we wanna bring that trophy back home, and here it is for you and for us and for all people in Thailand that help us all the way along.
โอเคกราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงครับผมขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณทีมเจ้าหน้าที่ของการ